ขอ เจริญพร พี่น้องพุทธศาสนิกชน ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน บัดนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล บุญคือความสงบร่มเย็น ปลาบปลื้มปีติปราโมทย์ กุศลคือความเฉลียวฉลาด วันนี้ก็ได้ปรารภ การบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล วันเกิด ของคุณโยม สมฤดีแจ่มจรัส คุณโยมพเยาเจนพนัส ที่อาตมาเรียกว่ามหาอุบาสิกาแก้ว ก็พูดถึงการสะสมในบุญ ถ้าเราจะนับบุญสาม ให้ทาน สมาทานศีล เจริญภาวนา ทั้งสองท่านก็ได้ปฏิบัติ จนเป็นแก้วผลึก กล่าวคือเป็นการสะสมมานาน ก็ถือว่าเป็นมหาบาสิกาที่สมบูรณ์ ในการทำบุญ อาโยม สมฤดีหรือโยมเปิ้ล ก็ไม่เคยเบื่อในการฟังธรรมะ แต่เมื่อก่อนอาตมาเทศไม่มีใครฟังโยมก็ฟังอยู่ กับคณะสตาบักสี่สาวตอนนี้เหลือสองสาวสามสาว สาวสี่ก็อาจจะมาบ้าง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่อิ่มในธรรมะ เป็นมหาอุบาสิกา สำหรับโยมพเยานั้นถือว่าเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน เพราะโยมนั้นจบอภิธรรม ซึ่งคนที่จบอภิธรรมมักจะกลางส่วนใหญ่ แต่โยมนี่อ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนคนไม่รู้อะไร นี่คือว่าคนที่เข้าถึงธรรมะเป็นจอมยุทธอย่างแท้จริง ไม่ได้ถือเนื้อถือตัวว่าฉันเป็นอภิธรรมบัณฑิต พระพวกนี้ไม่รู้อะไร ใครเทศโยมก็ฟังหมด ขนาดสับประงกก็ยังฟังบางทีหลับก็ยังฟัง อันนี้เป็นผู้ใคร่ในธรรมที่สุด เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยก็แสดงกันในวิถี โยมทั้งสองก็มีสัจจะมีความจริงใจ ต่อพระธรรมอย่างสูง มีธรรมะ ฝึกฝนตนเองทุกกิจกรรมทานศีลภาวนารับได้หมด ขันติมีความอดทน จาคะมีความเสียสละ ไม่เป็นคนขี้โกรธขี้เคืองขี้น้อยอกน้อยใจ แต่ประการใดเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมระดับ มหาอุบาสิกาแก้ว อาฉะนั้นในวันเกิด ก็คงจะนำคำหลวงพ่อพุทธทาส ที่ท่านพูดไว้สมบูรณ์แบบ นั่นก็คือขอให้สงบเย็นและเป็นประโยชน์ อันสมบูรณ์อยู่ในที่ เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าบุคคลใด ที่เกิดมาแล้วตั้งร้อยปี แต่ไม่เคยพบความสงบเลย สู้คนที่เกิดมาขณะเดียว แล้วได้รับความสงบมิได้ ในที่นี้พระองค์ทรงตรัสชี้ไปว่า ค่าสูงสุดของชีวิตมนุษย์คือความสงบ และก็มีพุทธภาษิตรับรองว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ชีวิตของโยมก็เดินมาถึงจุดนี้ เรียกว่าหลายหลายปีกันแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุข ผ่านทุกข์ แต่ก็สุดท้ายถ้าได้ยืนอยู่ตรงที่ความสงบ ก็ถือว่าชีวิต ได้รับสิ่งที่ประเสริฐที่สุด หลวงพ่อพุทธทาสเคยตั้งคำถามว่าเกิดมาทำไม อ่านไปอ่านมาท่านก็บอกว่าเกิดมาเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ แล้วก็สุดท้ายก็มาจบตรงที่เรียกว่านิพพาน คือความสงบ คือความเย็น โดยไม่มีกิเลส นิพพานถ้าสั้นๆก็การสิ้นตัณหาเรียกว่านิพพาน การสิ้นอวิชชาเรียกว่านิพพาน หรือว่าจิตที่ว่างจากกิเลสก็เรียกว่านิพพาน หรือว่าความรู้สึกสงบเย็นเรียกว่านิพพาน ตรงนี้ก็ต้องเฝ้าดูตามดู ว่าจิตของเราได้สัมผัสนิพพานเพียงใด สัมผัสกับสันติรสเพียงใด ความสงบเพียงใดก็เพียงนั้น อาฉะนั้นในวาระวันเกิดที่เราพูดกันถึงความสุข มันก็มีความสุขหลายๆอย่างด้วยกัน เช่นสุขทางสังคม Wat Buddhapanya สุขาสังคัสสสามัคคี ก็คือความสามัคคีของหมู่คณะของพระของโยม นำความสุขมาให้ บัดนี้ก็มากัน มากหน้าหลายตา โยมก็ได้รับความสุขจากสังคม หรือว่าวันธรรมดาต่างๆเมื่อเรามาวัดได้พบเพื่อนฝูงตรงนี้ก็มีความสุข ต่อไปสุขโขปัญญาปฏิลาโภ ญาติโยมก็ชอบฟังธรรมะชอบสนทนาธรรมะ ทนทุกครั้งก็มีความสุขทุกทีนะ เรียกว่าสุขโขปัญญาปฏิลาโภ สติมาสุขเมทติ การมีผู้มีสติย่อมเข้าถึงสุข โยมทั้งสองก็ชอบเจริญสมาธิภาวนาเป็นนิจ จึงอยู่ในความสุข และก็สุดท้ายกิจกรรมที่ทำแบบนี้เป็นกิจกรรมบริสุทธิ์ ก็นำมาซึ่งนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็คงจะ ขอ กล่าวว่า ขอให้โยมทั้งสอง ได้ตั้งมั่นอยู่ใน แนวทางแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ถูกต้อง ย่อเหลือความสะอาดสว่างสงบ ขอจิตอันบริสุทธิ์ของโยม อยู่กับความสะอาดสว่างสงบ พบแต่สันติสุข ได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อความสุข ของเพื่อนมนุษย์ ทั้งและตนเองสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
กล่าวคำถวายสังฆ